ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพกองทุนบำรุงวัด ถวายค่าน้ำค่าไฟ และสิ่งของจำเป็นต่างๆ แด่วัดพระธรรมกายบอสตัน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายนามดังต่อไปนี้ กัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรธนพร สังวรและครอบครัว กัลยาณมิตรคุณแม่ปราณี กัลยาณมิตรจิราวดี กัลยาณมิตรอานนท์ศรีสุวรรณ และกัลยาณมิตรนิกคอฟแมน กัลยาณมิตรสำราญ กัลยาณมิตรล่าแก้วผลสุขและครอบครัว กัลยาณมิตรอรรถพร คุณพ่อวีราชัย คุณแม่นฤมลเรืองธรรมกิจ กัลยาณมิตรบุษยมานทองสุข กัลยาณมิตรชนกนาถพิมพ์ศรี กัลยาณมิตรวชิระสุนันท์แสงทอง กัลยาณมิตรปวริสาและกัลยาณมิตรสตีฟดูเซต กัลยาณมิตรธัญรัตน์เอกบุตร กัลยาณมิตรจิม และเด็กหญิงอาเรียนามูนี่ กัลยาณมิตรลิดา เนวี่ เจีย และครอบครัว กัลยาณมิตรอังสนาแซมเปิล กัลยาณมิตรประนัดดา คุณพ่อจวน และคุณแม่อุ่น ชานุสิทธิ์ กัลยาณมิตรศิวัชยา พลอยงาม กัลยาณมิตรอรุณรัตน์ณสงขลา และกัลยาณมิตรการผูกบุญเชิด กัลยาณมิตรสมจักร คุณแม่ปัน คุณพ่อจันทร์ วีระปิด กัลยาณมิตรจิดาภา มังคละพิญโย ขออนุโมทนาบุญกับมหาเศรษฐีผู้มีบุญทุกท่าน ขอให้บุญนี้ปกป้องคุ้มครองรักษา ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จในชีวิต มีสมบัติใหญ่ เอาไว้สร้างบารมีอย่างมีความสุข ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ